ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับท่านยายแมลงป่อง แนวทางดับสิบบน อดีตที่แล้วก็หลุดไปหนึ่งข้างนะเก้าเจ็ดหลุดไปหนึ่งข้าง เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับแปดศูนย์แปดศูนย์ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันใบนี้ครับ หน่วยล่าง สี่ตัวสามห้าเจ็ดศูนย์ สามห้าเจ็ดศูนย์ อดีตที่แล้วสี่หกแปดหนึ่ง ใบนี้ครับ แนวทางหลักร้อยสี่ตัว ห้าเจ็ดแปดเก้าห้าเจ็ดแปดเก้าสี่ตัว แนวทางหลักร้อย อดีตที่แล้วเก้าหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสาม ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อยสูตรที่สอง ดับศูนย์ดับศูนย์ อดีตที่แล้วดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ดับศูนย์ ดับตัวเดียวศูนย์ ยังไงก็ ขอบคุณมากสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้โต โตแบ่งปันแนวทาง ชุดสี่ห้าศูนย์ สี่แปดเจ็ดเก้าห้าศูนย์เก้าแปดเจ็ด สี่ห้าศูนย์สี่แปดเจ็ดเก้าห้าศูนย์เก้าแปดเจ็ด ไปต่อกันเจ้านี้ โจยแนวทางหน่วยบน ฝั่งขวามือคืออดีตที่แล้วอดีตที่แล้วหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ครับฝั่งซ้ายมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่ห้าหกนะ ต่อไปใบนี้ครับ แนวทางบน อดีตที่แล้วเก้าพัน อดีตที่แล้วเก้าพันแนวทางใหม่นี้ครับสี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเดียวเป็นแนวทาง แนวทางบนก็คือรสนร้อยสิบหน่วยนั่นเอง ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับหลักร้อย อดีตที่แล้วดับหกสอง แนวทางใหม่นี้ก็ดับห้ากับหก ห้ากับหก ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับ หลักร้อย B ดับหกตัวเดียว ดับหกตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับหกไปต่อกันเจ้านี้เลย ใบนี้ครับแนวทางดับสิบบน ดับแปดดับสามดับแปดดับสาม อดีตที่แล้วดับหกดับสอง แนวทางใหม่นี้ก็ดับ แปดดับสามดับสองตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง นาคินโณ ดับสิบหน่วยบน ดับหนึ่งใบนี้คืออดีตที่แล้วนะสรุปแล้วพัน อดีตที่แล้วเก้าศูนย์นะ สรุปแล้วพันดับหนึ่งพัน แนวทางใหม่นี้ครับดับหนึ่ง ดับหนึ่งเช่นกัน อดีตที่แล้วก็ดับหนึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ดับหนึ่ง ดับแนวทางสิบหน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็คือยายแมลงป่อง แนวทาง ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่าง ดับเก้า สี่เก้าสี่ ดับเก้าดับสี่ ต่อไปครับใบนี้ ก็เป็นแนวทางดับหน่วยบน ยายแมลงป่องดับแปดดับเก้าดับแปดดับเก้า อดีตที่แล้วก็ดับหกแล้วก็ดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ดับแปดดับเก้าต่อไปครับใบนี้ ดับสอนอล่างนะยายแมลงป่องดับศูนย์ดับศูนย์ อดีตที่แล้วดับสี่สรุปแล้วหลุดนะอดีตที่แล้วหลุด ก็ขอขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ ดับสิบล่างยายแมลงป่อง ดับศูนย์ดับห้าดับศูนย์ดับห้า อดีตที่แล้วดับห้าดับสอง แนวทางใหม่นี้ก็ดับศูนย์ดับห้า ดับสองตัวเป็นแนวทางดับสิบล่าง ใบนี้ครับ โต แบ่งปันแนวทางห้าศูนย์ห้าเก้า แปดเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์แปดสองแปด สี่ห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์ สี่แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ใบนี้ครับ คู่โต๊ดบน สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง เจ็ดสอง แปดสอง สี่สาม ห้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า นะ ขอบคุณแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม